สวนข้าวโพดเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะเบิ่งสวนข้าวโพดเพิ่นงามหลายเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยงามแท้งามมาเด้อพี่น้องสวนข้าวโพดเพิ่นเนาะโอ้กำลังจะได้เก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะงามอีหลีอ่ากราบสบายดีเด้อสวัสดีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนเนาะกราบสบายดีพี่น้องปงปายสุภูสุคนเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งครอบครัวต่อแบบในการเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านซ่อนผางเฮาเมืองสนามสมบูรณ์ทางแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ที่สปปลาวนี่เป็นครอบครัวต่อแบบมันจะมีเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเนาะมีปลูกผักปลูกข้าวโพดเนาะแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงงัวหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะมีเป็ดมีไก่นำเนาะพาพี่พาน้องมาเบิ่งตัวนี้แม่นอันนั้นเฮือนที่เพิ่นใส่ปลูกผักในฤดูฝนเนาะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเอาออกเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันยังเย็นเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้แม่นเฮือนโฮมที่เพิ่นใช้ในการปลูกผักเนาะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเด้อเนาะมีมีหลายอย่างที่เพิ่นปลูกเนาะมีผักหอมเนาะมีข้าวโพดเนาะแต่ก็เพิ่นก็กำลังกาเกียมสิปลูกตื้มอีกเนาะก็สิแม่นปลูกผักถั่วเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเบิ่งกล้องหน้านำกันเด้อเด้อพี่น้องวันนี้เนาะตัวนี้แม่นผักที่ทางเพิ่นปลูกเนาะพี่น้องเนาะเป็นเฮือนก็สิยาวเติบเนาะพี่น้องเนาะประมาณมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดล็อกล็อกหนึ่งประมาณสี่เมตรเนาะพี่น้องเนาะสาวปลายเมตรเนาะสาวปลายเมตรมีผักบัวมีผักสลัดหอมป่นสะระแหน่เนาะหอมป้อมทางสายโอ้งามอีหลีพี่น้องท่านั้นก็สิเป็นน้องปลาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะเลี้ยงปลาแต่ก็เอาน้ำจากหนองมาใส่เนาะตัวนี้แม่นเพิ่นกะกะเบี้ยผักเนาะตัวนี้ใส่ผักกันแสงกันไว้เนาะนั้นยาวๆแม่นผักหอมป่นเนาะทางฝั่งไทยพี่น้องฝั่งไทยเอิ้นว่าสะระแหน่เนาะหอมสะระแหน่ตอนนี้เพิ่นกำลังลกอ่าเบี้ยผักบัวเนาะผักบัวที่จะเก็บไปปลูกในฤดูฝนเนาะเก็บกู้ไว้ที่เพิ่นปลูกแต่ช่วงนั้นเนาะเก็บปลาไว้สามประมาณสามเดือนเท่านั้นเนาะเดี๋ยวนี้ผักหอมนานยาวเนาะพี่น้องถือว่าห้องเฮือนก็ถือพายุมาหม้องหนึ่งเนาะถึงหลังคาเพิ่นไปละแพยางที่เพิ่นนำใส่ก็ขาดไปเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้สิแม่นตั้งโอตั้งสายเด้อนี่พี่น้องจะหน่อยพาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนข้าวโพดของเพิ่นเนาะตัวนี้แม่นผักหอมเจ้าของเพิ่นกำลังกู้กู้ผักบัวเนาะตัวนี้แม่นสายพันธุ์พันธุ์หยังก็ลงชื่อละ
รับแหละ
สายพันธุ์นับได้เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นปลูกแต่ช่วงฤดูฝนเนาะเก็บใบอีกประมาณสามเดือนสี่เดือนเพิ่นก็สิได้มาปลูกคืนเนาะตัวนี้เก็บแนวพันธุ์ ผักสลัดเพิ่นก็กำลังปลูกใหม่เนาะผักสลัดก็งามผักหอมมาได้โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
โลซาวพันซาวห้าพัน
โลละซาวซาวหาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักหอมป่นหอมป่นหรือว่าทางฝั่งพี่น้องฝั่งไทยเอิ้นว่าสะระแหน่เนาะ โลซาวซาวหาเนาะพี่น้องคนใดอยากได้ก็ติดต่อเพิ่นมาเด้อเนาะ อยู่ทางอ่าบ้านซ่อนผาเขาเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็สิได้ห้องรับไปหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะมีนานยาวหลายนานอยู่ สามนานสามนานยาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่นทางเจ้าของเพิ่นเด้อนี่ ไอ้พาพี่น้องไปเบิ่งอีกร้านหนึงเนาะตัวนี้เป็นน้องปลา มีอีกครั้งหนึ่งเพิ่นกำลังกาเกียมปลูก ปลูกหมักถั่วเนาะปลูกหมักถั่วแม่นบ่กาเกียมใหม่
แม่นถั่วผักหอมป่นเบิด
พื้นที่เพิ่นสิปลูกหมักถั่วแล้วผักหอมป่นเนาะพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องพาไปเบิ่งสวนข้าวโพดเพิ่นมื้อนี้ข้าวโพดก็งามเนาะ พื้นที่เพิ่นกาเกียมปลูกปลูกหมักถั่วเด้อเพิ่นกำลังสิลงมือเนาะ กำลังกาเกียมเนาะก็คู่ยาวแน่เนี่ยกำลัง อ่าทำความสะอาดเนาะ ทำความสะอาดทานพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพดเพิ่นเด้อนี่ทั้งข้างก็มีต้นกล้วยเนาะ ไปเบิ่งสวนข้าวโพดเพิ่นมื้อนี้พื้นที่ประมาณ สองไร่นาเนาะประมาณพันกว่าต้นนี่แหละปลูกเนาะ กำลังเป็นหมากพี่น้องโอ้ มีแต่ต้นงามๆเนาะ เนี่ยเนาะ ต้นหนึ่งก็สิประมาณสองพักพักหนึ่งสองพักเนาะพี่น้องเนาะ กำลังงามเนาะ อีกประมาณหนึ่งเดือนคือสิได้เก็บเนาะ ตัวนี้เป็นสวนข้าวโพดของเพิ่นเด้อนี่ พื้นที่ก็สิกว้างเติบเนาะพี่น้องพี่น้องเบิ่งหมากมัน ต้นละสองหมากพี่น้อง สามก็มีเนาะต้นสามต้นสอง โอ้งามคักหลาย ตัวนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเนาะมีมีอ่าปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์มีงัวนำเนาะพี่น้องเนาะมีงัวแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะจักหน่อยจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกงัวเพิ่นเพิ่นเลี้ยงไว้ทั้งข้างนี้เนาะข้างสวนนี่เนาะ ตัวนี้แม่นข้าวโพดเพิ่นโอ้มีแต่ผักใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ยเนาะ ผักเกือบส่ำแขนเพิ่นเจ้าของเพิ่นพามาล่ะ มาส้มสวนเด้อพี่น้องมื้อนี้ส้มสวนข้าวโพดนำกันเด้อเนาะ มาส้มสวนส้มสวน งัวก็หลายเนาะงัวก็หลายโต ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดผสมผสานท่านมีงัวอีก งัวเพิ่นก็หลายโตเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงงัวทั้งคอกเนาะ โอ้งามงามงาม นี่แม่นครอบครัวตัวแบบเด้อพี่น้องครอบครัวตัวแบบเนาะ มีปลูกผักมีเลี้ยงสัตว์เนาะตอนนี้สวนข้าวโพดเพิ่นเนาะ ข้าวโพดก็งามอีหลีพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นเด้อวันนั้น ถ่ายสู่แสงแดดเด้อพี่น้อง โอ้ความงาม สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยเนาะ เอาฮดจังไหนล่ะนี่ใส่ฮดนี่ใส่ท่อเลยเนาะสีดเนาะ
โธ่
เป่งใส่ข้องด้วยเนาะ
บ่ได้กระโหดแบบเพื่อดีได้แต่มันยากมันโคกมันใหญ่เลย
โอ้สีด นั่นกกใหญ่เนาะคันเอาเป่งใส่ข้องสิสะดวกเนาะ ความงามความงามพี่น้อง ใส่อายุประมาณจักอันนี้จักเดือนนี่ครับปู่
สองเดือนปลายก็ได้จะได้เก็บ
สองเดือนปลายได้เก็บเนาะนี่ได้ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
เห็นกำลังเดือนเสื้อแปดบ้าน
โอ้เดือนสิบแปดสิฮอดสองเดือนนี่เด้อพี่น้องนี่ สิฮอดสองเดือนเนาะสิได้เก็บเลยอีกประมาณสิบกว่าวันคือสิได้เก็บเนาะ
ช่วงนี้อากาศหนาวก็น่าได้เก็บแน่ค่ะอากาศร้อนหันได้เก็บไว้
โอ้อากาศมันหนาว อากาศหนาวนั่นได้เก็บเนาะ อ่าโอ้มีแต่ต้นงามๆ ระยะการปลูกก็สิประมาณประมาณคืบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณเศร้าเส้น มาเฮ็ดใส่ได้เนาะสวนสวนข้าวโพดกันตัวนี้ ความงามพี่น้องเอ้ยงามแท้งามมาเนาะ หากมาอุดหนุนเด้อพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านซ่อนผากเฮา ทางบ้านซ่อนผากเนาะอีกประมาณสิบปลายวันสิบปลายวันคือสิได้เก็บขายเนาะ ฝากมาอุดหนุนทางสวนเพิ่นเนาะ มีแต่ต้นงามๆพี่น้องเออ ผักหมึกใหญ่หมึกใหญ่เนาะ ใส่อายุประมาณจักอันนี้จักเดือนนี่ครับปู่
สองเดือนปลายก็ได้จะได้เก็บ
สอง สองเดือนปลายได้เก็บเนาะนี่ได้ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
เห็นกำลังเดือนเสื้อแปดบ้าน
โอ้เดือนสิบแปดสิฮอดสองเดือนนี่เด้อพี่น้องนี่ สิฮอดสองเดือนเนาะสิได้เก็บเลยอีกประมาณสิบกว่าวันคือสิได้เก็บเนาะ
ช่วงนี้อากาศหนาวก็น่าได้เก็บแน่ค่ะอากาศร้อนหันได้เก็บไว้
โอ้อากาศมันหนาว อากาศหนาวนั่นได้เก็บเนาะ อ่าโอ้มีแต่ต้นงามๆระยะการปลูกก็สิประมาณประมาณคืบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณเศร้าเส้น มาเฮ็ดใส่ได้เนาะสวนสวนข้าวโพดกันตัวนี้ ความงามพี่น้องเอ้ยงามแท้งามมาเนาะ หากมาอุดหนุนเด้อพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านซ่อนผากเฮา ทางบ้านซ่อนผากเนาะอีกประมาณสิบปลายวันสิบปลายวันคือสิได้เก็บขายเนาะ ฝากมาอุดหนุนทางสวนเพิ่นเนาะ มีแต่ต้นงามๆพี่น้องเออ ผักหมึกใหญ่หมึกใหญ่เนาะ ตัวนี้กาเกียมปลูกบักถั่วเติมแล้วเนี่ยเนาะปลูกผักปลูกบักถั่วบ่เนาะ มันสวนข้าวโพดอีกตัวนึงพี่น้อง ตัวนี้ถ่ายอยู่มุมสูงเนาะ ก็สิปลูกยาวเติบอยู่เนาะสองไร่นาใหญ่ๆเนาะ ความงามพี่น้อง งามดีเนาะเนาะ งามดีเนาะพี่น้อง เออมีแต่ผักใหญ่ๆ งามแท้งามมาเด้อพี่น้องสวนข้าวโพดพุ่นเนาะ โอ้ กำลังจะได้เก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ งามดีเออ ตอนนี้มาถ่ายยามแลงพี่น้องสวนทั้งพี่ทั้งน้องเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละเนาะ อยู่บ้านเดียวกันเนาะเฮ็ดเป็นคลองเนาะ ให้พี่น้องมึงใกล้ๆหมากมันเนาะเอ้ยกำลังเป็นหมากพี่น้อง ต้นหนึ่งประมาณสองพักก็มีพักหนึ่งก็มีเนาะ สุดยอดความงามพี่น้องสุดยอดความงามเนาะ สวนข้าวโพดเนาะสวนข้าวโพด <coughs> งามแท้งามมาเด้อพี่น้องเนาะ จะมาสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่างัวเพิ่นอีก มีงัวอะไรก็มี มีเป็ดมีไก่ครบเบิดเนาะพี่น้องพวก ถ้าได้งัวทางด้านน้องเพิ่นก็เฮ็ดเป็นสวนเป็นคอกไว้เนาะ เพิ่นพี่น้องเบิ่ง งัวเพิ่นก็มีหลายตัวเติบเนาะตัวนี้แม่นครอบครัวตัวแบบทางด้าน การเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เฮามาถ่ายยามแลงเด้อพี่น้องประมาณ ห้าโมงแลงเลยเนาะห้าโมงห้าโมงปลายแหละ สวนข้าวโพดเพิ่นก็งามหลาย สุดยอดความงามเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายแถว เสียงดังเด้อพี่น้องเสียงใบเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งหมากมันใกล้ๆ ต้นหนึ่งมีสองก็มีเนาะ มีสองมีหนึ่งมีสาม สนับไปสิเก็บไปสองพักเนาะพี่น้องเนาะ คันมีสามพักแล้วมันจะหมากจะบ่ใหญ่บ่ถึง เนาะ เบิ่งอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึง สวนข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะข้าวโพดเพิ่น ตัวนี้มีพันธุ์อ่าขาวแล้วก็พันธุ์ดำเนาะพันธุ์อ่าพันธุ์ข้าวกำ ตัวสีแดงๆเป็นพันธุ์ข้าวกำเนาะพี่น้องเนาะ กำพันธุ์ขาวมีสองพันธุ์ที่เพิ่นปลูก ต้นแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะต้นใหญ่ผักใหญ่ เกษตรพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เกษตรแบบผสมผสานเด้อตัวนี้ ตัวนี้สิรุ่นน้อยหนึ่งเนาะรุ่นรุ่นตัวนี้ ยังบ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้องตัวนี้ มันปลูกไล่เลี่ยกันเนาะ อายุประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนอายุข้าวโพดเนาะ